เมื่อดรสาวนักธรณีวิทยาต้องปลอมตัวเป็นดาราสาวแสนหวาน เรื่องราวดันวายป่วงเพราะเธอต้องเป็นแฟนปลอมให้ประธานหนุ่มสุดหล่อแถมขี้เก๊กซะด้วย เรื่องราวความรักสลับตัวจะลงเอยอย่างไรไปติดตามได้ในสำรวจใจไขรหัสรัก ซีรีส์เปิดเรื่องมาที่งานเลี้ยงสุดหรูการมั่นหมายของดาราสาวคนดังของวงการบันเทิงกับประธานหนุ่มสุดหล่อ เธอรู้ดีว่าเจ้าบ่าวต้องเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมาแน่ ซึ่งเขาก็หวังให้ถูกใจเธออยู่เหมือนกัน เมื่ออยู่บนเวทีเขาแอบถามเธอว่าตัดสินใจได้หรือยัง คำตอบของเธอก็คือเราจบกันแค่นี้เถอะ ย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีก่อนที่ประเทศเอสซูจี้สือดรสาวด้านธรณีวิทยาชอบทำงานกลางแจ้งนอนกลางดินกินกลางทราย เธอผู้มุ่งมั่นกับความฝันที่หนักแน่นในการค้นหาความจริงของจักรวาล งานของเธอคือการสำรวจอุทยานแห่งใหม่ที่ถูกค้นพบอยู่เรื่อยๆ เธอพานักศึกษากลุ่มหนึ่งมาสำรวจอุทยานแห่งใหม่ ซึ่งเป็นงานสุดท้ายของวันนี้แล้ว นักศึกษาจึงได้ชวนให้มาถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกกัน เมื่อเธอถอดแว่นตาออกนักศึกษาถึงกับแปลกใจที่เธอหน้าเหมือนดาราดังซูจิน ต่างกันแค่บนใบหน้าซูจินมีไฝใต้ตาเม็ดหนึ่งเท่านั้น หลังจากนั้นนักศึกษาชวนกันไปถ่ายรูปที่ริมหน้าผากันเพราะเห็นว่าวิวสวยกว่า แต่แล้วนักศึกษาชายคนหนึ่งเกิดพลาดจะตกเขานางเอกรีบไปคว้ามือช่วยเขาเอาไว้อย่างว่องไว และใช้ทักษะของเธอช่วยเขาขึ้นมาได้ หลังจากนั้นพวกนักศึกษาจึงได้ชวนกันถ่ายรูปด้านล่างดีกว่าเพราะไม่อยากเสี่ยงแล้ว ตกกลางคืนระหว่างที่นางเอกนั่งดูซีรีส์อยู่ คุณมูติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามเรื่องวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับวิธีการสำรวจ เธอคิดว่าเป็นงานวิชาการจึงได้ตอบตกลงไป และนัดให้เขาไปเจอกันเย็นวันพรุ่งนี้ที่ร้านกาแฟแถวคอนโด แต่จู่ๆบัญชีที่เธอใช้ติดต่อก็เด้งออกจากระบบ เธอคิดว่าคงถูกแฮ็กจึงจะเอาอีเมลเก่าตอบเข้าไป เมื่อเปิดเช็คก็พบเมลที่น้องสาวส่งมา ซึ่งเธอบอกว่าช่วงนี้เจอเรื่องรำคาญใจนิดหน่อย และกะจะออกไปท่องเที่ยวเพื่อผ่อนคลายบ้าง บอกให้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่นานก็กลับแล้วนายเอกจึงได้โทรหาน้องสาว แต่เสียงมือถือของน้องก็ดังอยู่ใกล้ๆเธอแถวนี้เอง แต่คนที่มากลับเป็นผู้จัดการของน้องสาว ตัดมาที่ประธานมู่ชิวหลุนเจ้าของบริษัทเมืองแร่หนุ่มผู้เนียบทุกกระเบียดนิ้ว ในบริษัทต้องไม่มีฝุ่น งานก็ต้องเป๊ะ ห้ามผิดพลาดแม้แต่ทศนิยมเดียว เพราะไม่งั้นแผนการก่อสร้างทั้งหมดอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ พระเอกนั่งหน้ามุ้ยอยู่ในห้อง จนเกาหลิงเลขาส่วนตัวมาถามว่าอารมณ์เสียเรื่องอะไร เขาบอกว่าไปรอดร.ซูคนนั้นอยู่2 ชั่วโมงแล้ว แต่ไม่มีใครมาเลย เลขาเกาแซวว่าเครื่องจับเวลาอย่างคุณรอคนเป็นด้วยหรอ พระเอกเลยประชดว่าจะไม่อนุมัติขึ้นเงินเดือนให้ซะเลย เลขาเกาจึงได้ทำเป็นโกรธด็อกเตอร์คนนั้นเหมือนกันที่ปล่อยให้พระเอกรอนาน จากนั้นก็บอกว่าเรื่องงานเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว แม่คุณต้องพอใจแน่ ดานเอกตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในรถ เธอตกใจมากและถามว่าพวกเขาเป็นใคร ฟางเจียกับอาซานรีบแนะนำตัวทันที หลังจากนั้นฟางเจียบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการของน้องสาวฝาแฝดของนางเอก พร้อมกับเอกสารต่างๆเกี่ยวกับสัญญาของซูจิงมาให้ดู นางเอกก็ยังงงว่าแล้วมาหาเธอทำไม ผู้จัดการบอกว่าเพราะซูจินหายตัวไป ติดต่อแม่ของเธอแล้วด้วย แต่ติดต่อไม่ได้ทั้งคู่คิดว่าพวกเธอน่าจะปลอดภัย เพราะก่อนไปเธอส่งคลิปมาบอกว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนกับแม่และที่ต้องไปโดยไม่บอกก่อนเพราะกลัวผู้จัดการจะไม่เห็นด้วย ซึ่งนางเอกกับน้องก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่เพราะตอนอายุ8 ขวบพ่อแม่แยกทางกัน น้องอยู่กับแม่ส่วนเธออยู่กับพ่อเจอกันครั้งล่าสุดก็นานมาแล้ว หลังจากนั้นผู้จัดการขอให้นางเอกปลอมตัวเป็นน้องสาวนางเอกจะไม่เอาด้วยและคิดจะกระโดดลงจากรถหนีไปเลย แต่ผู้จัดการก็ห้ามเอาไว้ พร้อมกับขอร้องว่าแค่ปลอมเป็นน้องสาวจนกว่าเธอจะกลับมาเท่านั้นไม่เกิน3 เดือนแน่นอน และไม่อยากให้น้องสาวนางเอกถอนตัวจากละครเรื่องหนึ่งและงานอีเวนต์ต่างๆจะหยุดชะงักไม่ได้ ถ้าผิดสัญญาหนังกับซีรีส์ทุกเรื่องที่รับไว้จนถึงปีหน้าก็จะเปิดกล้องถ่ายทำไม่ได้ ซูจินต้องชดใช้ค่าผิดสัญญามหาศาล นางเอกถามว่าเท่าไหร่จะโปะให้น้องเอง ผู้จัดการบอกว่า10 ล้านหยวน และถ้าอีก8 ชั่วโมงยังขึ้นเครื่องกลับไปไม่ทันอีเวนต์แรกจะต้องชดใช้เพิ่มอีก3 ล้านนางเอกที่ไม่อยากให้น้องเสียทั้งเงินและงานจึงได้ปุบปับกลับไปด้วยอย่างไม่เต็มใจนักด้านพระเอกแม่จับได้ว่าจ้างแฟนปลอมๆมาหลอกแม่และเหลือสัญญาอีกแค่เดือนเดียวก็จะหมดแล้ว แม่แกล้งร้องไห้บ่นลูกทั้งสองที่มาหลอกแม่ เพราะแม่อยากอุ้มหลานแล้วแต่พระเอกดันไม่มีแฟนสักที พระเอกเลยบอกแม่ไปว่าก่อนไปเมืองนอกได้ซื้อของสำคัญไว้อย่างหนึ่งแล้ว แม่ต้องชอบแน่นอน หลังจากนั้นแม่ก็รีบโทรโมน้าใหญ่ว่าพระเอกคบต่อแน่ พระเอกสั่งให้น้องสาวไปบอกเลขาเก่าว่าจัดเตรียมเอกสารให้พร้อม และโทรแจ้งผู้จัดการของซูจินด้วย ซึ่งแฟนปลอมๆของพระเอกก็คือน้องสาวนางเอกนั่นเอง เมื่อมาถึงบ้านผู้จัดการเอาข้อมูลต่างๆของน้องสาวนางเอกมาให้นางเอกศึกษา และจับนางเอกแต่งตัวสมัยให้เหมือนซูจินมากที่สุดนางเอกใส่ชุดออกมาสวยตะลึงมากๆ แต่เพราะเธออ้วนกว่าน้องสาวนิดหน่อย ชุดที่ใส่เลยไม่พอดี ผู้จัดการช่วยดึงซิปให้จนซิปหลุดซะงั้น ด้วยความที่ไม่มีเวลาแล้ว เพราะต้องรีบไปงานอีเวนต์ให้ทันนางเอกจะได้เอาเสื้อสูทใส่ทับมาด้วย นางเอกจำท่าเดินต่างๆตามที่ผู้จัดการสอนมาเป็นอย่างดี เพื่อให้เหมือนน้องสาวที่สุด แม้จะขัดกับบุคลิกของตัวเองไปหน่อย เพราะเธอไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงมานานแล้ว ระหว่างที่เดินเข้างานเสี่ยวเสี่ยเข้ามาทักนางเอก ซึ่งเธอเป็นผู้ช่วยอีกคนของซูจินนางเอกก็แกล้งทำเป็นเนียนทักเธออย่างสนิทสนมเพื่อไม่ให้โดนจับได้ หลังจากนั้นนางเอกก็รีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพราะกินของผิดสำแดงเข้าไป เมื่อออกมาจากห้องน้ำนางเอกได้ยินพระเอกคุยเรื่องงานวิทยานิพนธ์ที่เคยลงในวารสารธรณีวิทยาเล่มล่าสุด เธอคิดไม่ถึงว่าจะได้เจอคนสายวิชาการคอเดียวกันที่นี่ด้วย แต่แล้วพระเอกก็พูดขึ้นว่าไม่คิดว่าด็อกเตอร์คนนั้นจะเป็นผู้หญิง นางเอกเลยพูดสวนไปว่าเป็นผู้หญิงแล้วไง พระเอกเลยหันไปเหน็บว่าการฟังคนอื่นคุยโทรศัพท์เหมือนจะเสียมารยาทนะ เธอก็แถไปว่าพูดในที่ส่วนรวมขนาดนี้ไม่ถือว่าแอบฟังหรอก อีกอย่างก็ไม่อยากได้ยินความเห็นอคติสุดบรรเจิดของคุณด้วย พระเอกก็แก้ตัวไปว่าไม่ได้เหยียดผู้หญิงเคารพด็อกเตอร์ผู้หญิงมาก หาว่านางเอกคิดมากไปหรือเปล่า แต่นางเอกไม่อยู่เถียงด้วยแล้วรีบเดินหนีไป ก่อนเข้างานผู้จัดการบอกให้นางเอกแค่ตอบ say yes ไปก็พอไม่ว่าใครถามอะไร หลังจากนั้นนางเอกก็เดินไปนั่งโต๊ะตามที่ผู้จัดการคอยบอกในหูฟัง เธอได้พบกับน้าหัวและอารอง จึงรีบถามผู้จัดการว่าเป็นใคร เขาบอกไม่ต้องสนใจเตรียมตัวขึ้นเวทีก่อน หลังจากนั้นพระเอกก็มาจูงมือนางเอกขึ้นเวทีไป ผู้จัดการบอกให้นางเอกเรียกเขาว่าชิวหลุน เขาก็จำได้ว่าเธอคือคนที่แอบฟังเขาโทรศัพท์เมื่อกี้ นางเอกแอบงงที่พล็อตในงานไม่เหมือนที่ผู้จัดการบอกไว้ พระเอกบอกว่าเป็นคนเปลี่ยนแปลงเอง และรู้สึกว่าวันนี้เธอเปลี่ยนไป และทักว่ามือเธอมีตาปลาด้วย เธอก็แถไปว่าเพิ่งไปปีนผามา แต่เขาก็ทักว่าไม่อยากรู้ว่าเธอปีนผาเป็นด้วย เพราะในข้อมูลไม่มีบอกไว้ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าเธอเต้นไม่เก่งเหมือนเดิม นางเอกคิดในใจว่าก็ฉันมันไม่ใช่ซูจินนี่นา และถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะโป๊ะแตกได้ เธอจึงไปขอให้ทีมงานเปลี่ยนเพลงจากเต้นรำช้าๆเนิบๆเป็นเต้นจังหวะมันๆแทน แล้วก็เต้นโยกใส่เพลงซะเล่นเอาเขายืนอึงยืนเกรงกันเลยทีเดียว ชนิดที่งงมากและสงสัยว่าวันนี้เธอกินยาผิดมาหรือไง แขกในงานก็ชอบใจคลึกคลื้นกันใหญ่ พระเอกเลยต้องเต้นตามจังหวะเพลงมันๆไปกับนางเอกด้วย การเต้นรำจบลงอย่างสนุกสนาน พระเอกเห็นเสื้อนางเอกซิปแตกอยู่ข้างหลังก็รีบเอามือไปปิดให้เธอด้วย หลังงานเลี้ยงเลิกแล้วนางเอกโมโหผู้จัดการมากที่ไม่บอกกันก่อน และถามว่ามู่ชิวหลุนคือใคร เขาบอกว่าเป็นแฟนของซูจิน นางเอกเลยซักใหญ่ว่าคบกันถึงขั้นไหนแล้ว ตอนอยู่บนรถทำไมไม่บอกก่อน ผู้จัดการถามว่านางเอกไม่ได้ถามและบอกว่ามู่ชิวหลุนอายุ 30 ปี เป็นประธานบริษัทเหมืองแร่มูกรุ๊ป3 ปีก่อนรู้จักกับซูจินในงานราตรีงานหนึ่ง ทั้งคู่ชอบพอกัน ตอนที่ประธานมูกลับจากขั้วโลกใต้เอาน้ำทะเลใส่ขวดเล็กๆมาฝากเธอด้วย ทั้งคู่เลยตกลงคบกันตั้งแต่ตอนนั้นโรแมนติกมากเลย เน่กลับบอกว่านั่นมันทำลายสิ่งแวดล้อมชัดๆ ด้านอารองแอบมาแซะพระเอกว่าแฟนพระเอกเก่งเรื่องสร้างจุดสนใจจริงๆ จากนั้นเมื่อเห็นพระเอกดื่มชาให้แทนที่จะเป็นเหล้าก็แกล้งเหน็บว่า คนที่ไม่ดื่มของมึนเมาเวลาผู้ใหญ่ให้เท่ากับไม่เห็นหัวผู้ใหญ่ และการไปคลุกคลีกับผู้หญิงเยอะระวังจะติดความจู้จี้แบบนั้นมา และบอกว่าผู้หญิงก็เหมือนเสื้อผ้าธุรกิจต่างหากคือแขนขา นายเอกมาได้ยินเขาและแอบเหน็บอารองไปว่างั้นคืนนี้อารองก็มาคนเดียวก็ถือว่าเปลือยอยู่นะสิ อารองเลยแก้ตัวว่าแค่เรื่องขำขันระหว่างผู้ชาย เด็กสาวอย่างเธอจะเข้าใจอะไร ไม่รู้จักเด็กจากผู้ใหญ่ นายเอกเลยบอกว่าก็แค่ล้อเล่นเหมือนกัน พระเอกเดินไปเตรียมตัวและแอบคิดในใจว่าไอ้คำพูดที่อารองวันนี้มาคนเดียวงั้นก็แปลว่าเปลือยอยู่นะสิ คนอย่างซูจินไม่น่าจะพูดอะไรแบบนี้ได้ วันนี้รู้สึกเหมือนเธอเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ต่อมาผู้จัดการแอบมาบอกนางเอกว่าความจริงแล้วน้องสาวของนางเอกกับพระเอกไม่ได้คบกันจริง ๆ เป็นแค่การร่วมมือที่มีบทให้แสดงเท่านั้น และวันนี้ก็ถึง part ขอแต่งงานแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ค่อยเดินลงจากเวที พร้อมกับคำพูดประทับใจต่างๆ ที่เจอกัน ขอบคุณที่สอนให้รู้จักความรัก เรียกว่าสคริปต์ดีสุดๆ แล้วก็มาคุกเข่าต่อหน้านางเอก ถามเธอว่ายินดีจะแต่งงานกับผมไหม เสียงเชียร์ให้ตกลงดังกระหึ่มทั้งงานนางเอกจำได้ว่าต้องตอบ yes ตามที่ผู้จัดการบอกไว้ แต่เธอกลับคิดว่าน้องสาวถูกพระเอกบงการตามอำเภอใจ แถมเขายังดูถูกด็อกเตอร์เพศหญิงอีกด้วย จึงได้ปฏิเสธการขอแต่งงานครั้งนี้ แล้วก็เดินสวยๆเชิดๆออกจากงานไปเลย เล่นเอาพระเอกอึ้งมากเพราะแอบอายคนทั้งงานอยู่ไม่น้อย งานนี้หน้าแตกหมอไม่รับเย็บกันเลยทีเดียว เมื่อกลับบ้านไปพระเอกก็บ่นกับน้องสาวและเลขาเกาชุดใหญ่ ว่าวันนี้สู้จินเต้นบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้ เธอยังแอบฟังเขาคุยโทรศัพท์อีกด้วย น้องสาวบอกพระเอกไปพักผ่อนก่อนจะได้หายโกรธ แต่พระเอกก็หลับไม่ลงและบอกเลขาเกากับน้องสาวช่วยหาทางจัดการ เลขาเกาจึงได้บอกว่าพรุ่งนี้จะให้เธอมาขอโทษที่บริษัทด้วยตัวเองเลย น้องก็เลยแซวพี่ชายว่าโกรธขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเริ่มสนใจซูจินจริงๆแล้วหรอ พระเอกรีบบอกน้องอย่าพูดจาเหลวไหล คนอย่างพี่จะไปสนใจยายนั่นได้ยังไง แล้วก็รีบเดินเข้าห้องไป แต่ดันเดินชนประตูซะงั้น เมื่อนางเอกมาถึงบ้านของน้องสาว เธอถึงกับตะลึงมากที่บ้านของน้องใหญ่โต และข้าวของเครื่องใช้ก็เพียบพร้อมมาก คิดว่าน้องคงลำบากไม่น้อยกว่าจะมีอย่างทุกวันนี้ได้ หลังจากนั้นนางเอกก็รู้ว่าเหลือสัญญากับพระเอกแค่1 เดือน และสัญญากับบริษัทต้นสังกัดอีก5 ปี ผู้จัดการบอกว่าการปฏิเสธงานแต่งของนางเอกวันนี้มีผลกระทบต่อน้องสาวเป็นอย่างมาก และเตือนว่าวงการนี้ไม่เคยขาดแคลนนักแสดงที่ดี ไม่รู้วันไหนจะถูกคัดออก ทำอะไรต้องระวังรักษาทุกอย่างในตอนนี้เอาไว้ จึงจำเป็นต้องร่วมมือกับประธานมูเพื่อหาเงินให้ได้ ถึงจะยกเลิกสัญญากับบริษัทได้ นางเอกบอกผู้จัดการกลับไปก่อน จากนั้นก็มองดูรูปน้องสาวและใบประกาศรางวัลต่างๆที่เธอได้รับ คิดถึงความฝันของน้องที่อยากเป็นดารามาตั้งแต่เด็ก ส่วนตัวเธอก็อยากเป็นนักธรณีวิทยามาตั้งแต่เด็ก จะได้เก็บดาวตกทุกวัน น้องจึงได้บอกว่าจะออกทีวีให้ได้ แบบนี้ไม่ว่าพี่ไปเก็บดาวตกที่ไหน ทุกวันที่พี่เปิดทีวีก็จะได้เห็นเธอ ผู้จัดการส่งข้อความมาบอกนายเอกว่าไม่อยากบังคับนายเอกแล้ว หากมันลำบากเกินไปพี่ไม่ต้องทำก็ได้ นายเอกตัดสินใจจะไม่ยอมให้น้องสาวสูญเสียทุกอย่างไปง่ายๆแบบนี้ จึงได้โทรไปบอกผู้จัดการว่าจะไม่ยกเลิกสัญญากับพระเอกแล้ว และจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วย วันต่อมาขณะที่พระเอกอยู่ในรถเลขาก็แซวว่าถ้านายเอกมาขอโทษจะยกโทษให้เธอไหม เขาบอกว่าถ้ายายนั่นมาคุกเข่าอ้อนวอนให้ยกโทษให้ก็ไม่แน่อยู่นะ แล้วนางเอกก็มาที่บริษัทจริงๆ พร้อมกับขอให้พระเอกยกโทษให้เธอด้วยกับเรื่องเมื่อวานนี้ และคุกเข่าขอเขาแต่งงานเองซะเลย พระเอกทำฟอร์มไม่ตอบนางเอกเลยจับมือเขาสวมแหวน จากนั้นก็เข้าไปกอดเขาเอาไว้ เขากระซิบว่าเรื่องเมื่อวานยังไม่ได้คิดบัญชีเธอเลย เธอก็บอกว่าคนอื่นมองอยู่นะ เขาเลยรีบปั้นหน้าปั้นตายิ้มและตอบตกลงไป นางเอกคิดในใจว่าชีวิตที่น้องสาวพยายามให้ได้มา ตอนนี้เธอจะปกป้องแทนน้องเอง หลังจากนั้นพระเอกเรียกนางเอกมาคุยกัน และบ่นเธอชุดใหญ่ที่ทำนอกเหนือการควบคุมของเขา ไม่เต้นวอตามที่ชำนาญก็น่าจะบอกกันก่อน แล้วไปเต้นทีแดนทำไม ทำไมถึงดำขึ้น ทำไมมือถึงมีตาปลา ทรงผมก็เปลี่ยนด้วย เธอแถไปว่าต้องไปถ่ายปกนิตยสารมาก็เลยต้องเปลี่ยนทรงผม ส่วนเต้นทีแดนก็เพราะอยากให้บรรยากาศในงานมันคลึกครื้น ดำขึ้นอ้วนขึ้นตาปลาบนมือ มีใครกำหนดหรือว่าดาราต้องอยู่แต่ที่บ้าน ชอบปีนเขาปีนหน้าผามีปัญหาด้วยหรอ และคิดว่ารูปร่างกับสีผิวตอนนี้ก็สวยมากอยู่แล้ว พร้อมกับลุกเข้าไปใกล้พระเอกจนเขาเกรงไปหมดแล้ว ไม่รู้จะเก๊กยังไง เขาจึงได้บอกเธอว่าการเปลี่ยนแปลงของเธอมันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเขาอย่างร้ายแรง เรามาคุยเรื่องบอกเลิกสัญญาล่วงหน้าและการชดใช้ค่าเสียหายกันเลยจะดีกว่า นางเอกเพิ่งคิดได้ว่าด่าคนสะใจแค่แป๊บเดียว ลืมว่าเป็นฝ่ายรับสัญญาอยู่ เธอจึงได้บอกว่าไม่อยากเป็นแนวสาวน้อยใส่ซื่ออีกแล้ว และอ้างว่าการเข้าวงการมา3 ปีก็อยากเปลี่ยนแนวใหม่บ้าง ดังนั้นไม่ว่าจะปฏิเสธการขอแต่งงานหรือรุกขอแต่งงานก่อน ต่างก็สร้างกระแสให้เธอได้ทั้งนั้นทำให้เธอเปลี่ยนลุคได้อย่างราบรื่น พระเอกก็เถียงว่าถ้าจะเปลี่ยนลุคก็น่าจะบอกกันก่อน นางเอกยังยกข้อดีของการเปลี่ยนลุคครั้งนี้ทำให้ราคาหุ้นของบริษัทเขาเพิ่มสูงขึ้นในรอบปีอีกด้วย ผลลัพธ์นี้เขาก็น่าจะพอใจนะ พระเอกชี้ให้ดูข้างนอกว่าสิ่งของทุกอย่างล้วนมีกฎเกณฑ์ของตัวมันเอง หากกฎเกณฑ์นี้ถูกทำลายก็อาจเกิดภัยพิบัติขึ้นได้ นางเอกถึงกับคิดในใจว่าคนเป็นประธานเนี่ยพูดเวอร์กันแบบนี้ทุกคนไหม หลังจากนั้นพระเอกขอให้อย่าทำในสิ่งที่เกินขอบเขตที่เขากำหนดไว้อีกในช่วงเวลาที่เหลือก่อนจะหมดสัญญา หลังนางเอกกลับออกไปแล้วพระเอกก็ค่อยหายใจคล่องปอดหน่อย เก๊กกันจนเหนื่อยแทน แต่ประธานมูก็หล่อมากจนให้อภัยได้ ต่อมาข่าวการขอแต่งงานของนางเอกก็ดังไปทั่ว ชาวเน็ตลงความเห็นกันว่าสงสัยคู่นี้จะรักจริงหวังแต่ง บางก็ว่าประธานมู่หล่อมากเป็นดาราได้สบายเลย เล่นเอาพระเอกที่นั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ถึงกับแอบยิ้ม บางก็ว่าซูจินขอแต่งงานได้กร้าวใจมาก คุณชายมู่ถึงกับเขิน และหลายๆ คนก็ต่างชอบกับลุคของซูจินที่เปลี่ยนไปเพราะดูเป็นผู้หญิงแกร่ง ผู้จัดการตกใจไม่น้อยที่รู้ว่านางเอกเคลียร์กับประธานมู่ได้แล้ว เพราะได้ยินมาว่าความน่ากลัวของเขาระดับ100 ดาวเลย นางเอกบอกว่าดาวบนฟ้าก็ทุบมาแล้วจะต้องกลัวเขาด้วยเหรอ จากนั้นก็ขอให้ผู้จัดการส่งสัญญาการร่วมมือของพระเอกมาให้ดูหน่อย นางเอกเห็นในสัญญาระบุว่าต้องไปเดทกับเขา3 เดือนต่อครั้ง ระหว่างเดทสามารถจับมือโอบกอดและถูกเนื้อต้องตัวได้ ให้ผู้รับสัญญาค้างคืนที่บ้านได้ด้วย นางเอกคิดว่าสัญญานี้พระเอกหวังใช้ความดังของซูจินเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองชัดๆ ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งงานแล้ว ต่อมานางเอกได้รับการติดต่อจากร้านไก่ทอดแฟรนไชส์ที่ดังที่สุดในโซเชียล ให้มาไลฟ์สดคู่พระเอกในนามคู่รักจิ๋วซิว และนักลงทุนที่อยู่เบื้องหลังบริษัทไก่ทอดร้านนี้ก็คือมูกรุ๊ป นางเอกตัดสินใจจะเข้าร่วมและต่อสัญญากับพระเอกด้วย จากนั้นก็ขอให้ผู้จัดการร่างสัญญาฉบับใหม่ขึ้นมาด้วย และจะเอาสิ่งที่ควรเป็นของเรากลับคืนมาให้หมด แม่พระเอกดันชอบที่ซูจินเปลี่ยนเป็นคนที่ร่าเริงขึ้น และดีใจที่พระเอกคบกับเธอต่อ กะว่ารอทั้งคู่แต่งงานกันแล้วคงต้องคิดเรื่องแบ่งสมบัติกันใหม่ตามกฎหมาย น้องสาวบอกกับพระเอกว่าจู่ๆซูจินเปลี่ยนลุคแบบนี้ไม่ใช่ว่าเธอมีคนในใจแล้วหรอ หรือว่าเธอตกหลุมรักพี่เขาแล้วจงใจดึงดูดความสนใจของพี่พระเอกถามว่าคนในใจของเธอคือใคร จนน้องสาวหลุดปากว่ามีคนในใจแล้วเหมือนกัน เลขาเกาจึงได้แซวน้องพระเอกว่ามีแฟนแล้วก็น่าจะบอกพี่กันบ้าง หลังจากนั้นน้องพระเอกจึงได้พิมพ์บอกแฟนไปว่าโดนพี่จับได้แล้วว่ามีแฟน แต่คงไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก เมื่อเลขาเกาเอาเรื่องไลฟ์สดที่ร้านไก่ทอดมาบอกพระเอกให้เข้าร่วมงานด้วย เพราะบริษัทลงทุนร้านนี้ไว้เหมือนกัน พระเอกกลับยกเลิกไม่ไปร่วมงานซะงั้นเพราะไม่ชอบกินไก่ทอดรสหวาน หลังจากนั้นผู้จัดการที่รู้ข่าวก็บอกนางเอกว่าพระเอกจะไม่เข้าร่วมไลฟ์สดไก่ทอดด้วยนางเอกคิดว่ายังไงเธอก็จะไลฟ์สดแม้ต้องออกคนเดียว จะทำให้เขาได้เห็นว่าเธอมีมูลค่าทางธุรกิจคู่ควรให้เขาต่อสัญญา แต่ผู้จัดการก็กลัวว่าหากนางเอกเปิดเผยภาพลักษณ์ของตัวเองมากไปจะโดนจับได้ และจะทำให้ภาพลักษณ์ของซูจินพังไม่เป็นท่าด้วย นางเอกจึงบอกผู้จัดการเข้าใจว่าตัวเธอปลอมเป็นซูจินได้ แต่จะให้แสดงเป็นซูจินตามที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดไปไม่ได้หรอก หลังจากนั้นเสี่ยวเสียก็เอามื้อเที่ยงมาให้นางเอก เธออย่างเซ็งมากที่มันมีแค่สลัด เพราะพวกเขาอยากให้เธอลดน้ำหนักอีกหน่อยเพื่อจะได้เหมือนซูจิน นางเอกเริ่มเข้าใจความรู้สึกน้องสาวที่หนีไปแล้ว เพราะโดนกดดันในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องกินและยัดงานต่างๆ ให้อย่างไม่คิดชีวิต จนทำให้น้องเหนื่อยและหนีไป แต่ก็ตั้งใจว่าจะหาเงินให้ได้เยอะๆเพื่อเป็นค่ายกเลิกสัญญาให้กับน้องเอง วันนี้นางเอกจึงให้อาซานเปลี่ยนลุคให้ใหม่อีกแล้ว และเธอมาปรากฏตัวในลุคสวยเฉี่ยวคมเข้มกว่าเดิม ต่อมาเลขาเกามาบอกพระเอกว่าห้องไลฟ์สดดังระเบิดไปแล้วเพราะนางเอกมาไลฟ์แต่พระเอกก็ทำเป็นไม่สนใจและทำงานต่อ และฝากให้เลขาเกาช่วยไปสืบเรื่องแฟนน้องสาวมาให้ด้วยเพราะรู้สึกเป็นห่วงน้อง เลขาเกาส่งรูปสวยๆของนางเอกในงานไลฟ์สดมาให้พระเอกดูด้วย อ้างว่าจะส่งให้น้องพระเอกแต่ดันส่งผิด พระเอกจะไม่สนใจแต่ก็อดไม่ได้เลยขอเปิดไลฟ์ดูซะหน่อย แล้วก็พบว่าร้านไก่ทอดที่นางเอกไลฟ์ขายดีมาก พิธีกรถามเรื่องที่คู่รักนางเอกไม่มาด้วย ทั้งที่เชิญเขาเหมือนกัน เธอตอบแทนว่าเขายุ่งมากและขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ครั้งหน้าจะพาเขามาให้ได้ ซึ่งสคริปต์ของทางรายการก็ไม่เหมือนกับที่ให้ทีมของนางเอกด้วย นางเอกถูกถามเรื่องการขอแต่งงานก่อนหน้านี้ ซึ่งเธอไม่คิดว่าจะถูกถามจึงได้ตอบไปว่า คนที่คิดคำถามนี้ออกมาได้ ก็แปลว่าคุณตีกรอบให้ความคิดของตัวคุณเองทำไมผู้ชายต้องเป็นฝ่ายขอเสมอไป และคิดว่าคนสองคนคบกันเมื่อมีรูปแบบความสัมพันธ์ที่เหมาะสม อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ ถ้าเจอแฟนในอุดมคติแล้วก็ควรขอแต่งงาน หลังจากนั้นชาวเน็ตก็คอมเมนต์แซวพระเอกว่าเป็นน้องประธานขี้อาย พระเอกไม่สบอารมณ์เอาซะเลย จึงจะพิมพ์โต้ตอบไปว่า เขาเองก็มีพลังแฟนหนุ่มเต็ม10ไม่หักไม่ได้ขี้อายแบบนั้น แต่ก็คิดว่าถ้าพิมพ์โต้ตอบตอนนี้จะดูเหมือนทำตัวเป็นเด็กน้อยไปหรือเปล่า เขาเลยไม่ได้พิมพ์โต้ตอบไป จากนั้นก็คิดว่าการเปลี่ยนลุคของนางเอกมันดันทำลายภาพลักษณ์ของเขาไปด้วย เลยจะยอมไม่เป็นแบบนี้ไม่ได้อีก จะต้องทำให้คนเห็นว่าเสน่ห์ความเป็นชายที่แท้จริงคืออะไร คนอย่างเขาจะแพ้ได้ยังไง พระเอกจึงได้โผล่ไปเซอร์ไพรส์ปรากฏตัวในไลฟ์สดด้วย นางเอกแอบกระซิบว่าคุณไว้ใจฉันได้นะ ไก่ทอดรสแรกก็ขายหมดแล้ว แต่พระเอกกลับบอกว่าคุณทำไม่ได้ หลังจากนั้นพระเอกก็เริ่มแสดง feel แฟนกับนางเอกช่วยเช็คผมและยิ้มให้เธอแกล้งโชว์หวานกันด้วย หลังจากนั้นนางเอกก็โชว์กินไก่ทอดกับแฟนซะเลย และกินได้ท่าทางอร่อยอร่อยมากจนมีคนคอมเมนต์แซวว่าดาราก็กินแบบนี้ได้ด้วยเหรอ พระเอกก็คอยเตือนว่าค่อยๆกินก็ได้ เมื่อเลอะปากก็เช็ดให้ แต่แฟนคลับบางคนก็หาว่านางเอกกินเยอะไปจนอ้วนแล้ว นางเอกเห็นคอมเมนต์พวกนี้จึงได้โต้ตอบว่าช่วงนี้มีความสุขกับการกินจนอ้วนขึ้นจริง ๆ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตในกรอบที่คนอื่นตีตราไว้ อย่าใช้ชีวิตตามบรรทัดฐานความสวยของคนอื่น กินอะไรแล้วมีความสุขสำคัญที่สุด พระเอกก็ทำเป็นเห็นด้วยกับความคิดของนางเอก กะให้ได้ feel แฟนหนุ่มแบบสุดๆนางเอกกินไปและอธิบายต่อว่าการกินไขมันแต่พอดีเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกาย ไก่ทอดไม่เพียงไม่อ้วนยังเร่งเผาผลาญไขมันในร่างกายได้ด้วย แล้วก็แนะนำทริคการกินไม่อ้วนให้กับทุกคน คือต้องเคี้ยว 30 ครั้งแล้วค่อยกลืน จากนั้นก็แกล้งเอาไก่ทอดให้พระเอกกินและลองเคี้ยวเหมือนกับเธอบ้าง พระเอกแอบส่งข้อความหาเลขาเกาไว้ซื้อไก่ทอดในไลน์ให้หมดและส่งไปที่หมู่บ้านไทหยาง หลังจากนั้นทีมงานก็บอกว่าไก่ทอดขายหมดแล้ว และยังมียอดจองไปถึงปีหน้าทั้งปีอีกด้วย พิธีกรบอกว่ามีลูกค้านิรนามคนหนึ่งเหมาไก่ทอดไปจนหมด คงเป็นแฟนคลับที่ชอบนางเอกมากแน่ๆ การไลฟ์สดครั้งนี้จึงต้องจบก่อนเวลาเพราะไก่ทอดหมดแล้วนางเอกที่กินยังไม่อิ่มก็แอบเซ็งนิดหน่อย หลังไลฟ์จบพระเอกมาคุยกับผู้จัดการให้หาทางควบคุมนางเอกหน่อยเพราะเหลือสัญญาอีกแค่1 เดือนแล้ว ส่วนนางเอกหายตัวไปไหนก็ไม่รู้จนเสี่ยวเสียตามหาตัวไม่เจอ พระเอกอ่านคอมเมนต์มีคนชมว่าเขาหล่อมากน่าจะเป็นดารา บ้างก็ว่าเขาเท่มาก รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นผู้ชนะแล้ว หลังจากนั้นก็เดินมาสะดุดกับภาพที่นางเอกแอบมานั่งกินไก่ทอดอย่างเพลิดเพลิน ดูแล้วมีความสุขจนเขาเผลอยิ้มออกมา เมื่อกลับมาบ้านพระเอกเรียกน้องสาวมานั่งคุยกัน พร้อมกับคิดว่าหรือนางเอกอาจจะชอบเขาเข้าแล้วจริงๆ เธอถึงได้เปลี่ยนลุคเพื่อดึงดูดความสนใจ พระเอกคิดว่าผู้หญิงผอมไปไม่สวย แบบที่เธอเป็นตอนนี้กำลังดีแล้ว และรีบแก้ตัวกับน้องว่าก็เป็นแค่บรรทัดฐานความสวย ไม่ได้แปลว่าพี่จะคิดอะไรกับยายนั่น และประเด็นก็คือยายนั่นเริ่มทำลายกฎของพี่ ตอนนี้ยายนั่นน่าจะใช้จิตวิทยาทฤษฎีสะพานแขวน ทำให้สมองพี่เข้าใจผิด คิดว่าการตกใจคือการชอบอีกฝ่าย น้องจึงได้ถามว่าตอนนี้หัวใจพี่เริ่มเต้นเร็วใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่มีทาง น้องจึงคิดว่าที่นางเอกทำทั้งหมดก็เพื่อดึงดูดความสนใจของพี่ชาย แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมวันนี้พี่ชายดูแปลกๆไป ต่อมานางเอกนัดเจอพระเอกเพื่อจะทำให้เขาต่อสัญญาให้ได้ อาซานจึงได้แต่งตัวให้นางเอกสว่านแหววคุณหนูน่ารัก ซึ่งแอบขัดใจเธอไม่น้อย แต่เธอก็ยอมไป ผู้จัดการพบค้อนเล็กๆในกระเป๋าของนางเอกด้วย และสงสัยว่าเธอจะเอาไปทำไม นางเอกบอกว่าจะพกไปคุ้มกันไง แต่ก็โดนผู้จัดการริบเอาไว้เตือนให้เธอออกเดทอย่างมีความสุขอย่าวู่วาม เมื่อไปถึงร้านอาหารนางเอกก็ยังมีค้อนอีกอันหนึ่งที่เหน็บอยู่ตรงขา ซึ่งเธอไม่ได้มีค้อนอันเดียวซะหน่อย แล้วเธอก็สั่งอาหารแพงๆและดีที่สุดของร้านมา เพราะพระเอกรวยมากกะกินให้คุ้ม เมื่อพระเอกเริ่มกินอาหารนางเอกก็เปิดประเด็นเรื่องขอต่อสัญญาทันที และบอกว่าไม่มีใครมาแทนที่เธอได้ เพราะหลายปีมานี้มู่กรุ๊ปก็ได้ผลประโยชน์จากความร่วมมือของเราไปตั้งมากมาย ไลฟ์สดครั้งล่าสุดก็ส่งผลดีต่อบริษัทด้วยพระเอกบอกว่าจะไปหาดาราหญิงสักคนมาร่วมมือก็ได้ นางเอกบอกว่าดาราหญิงมีเยอะก็จริง แต่อายุเท่าเธอพื้นเพแบบเธอหาคนที่เหมาะสมกับเธอไม่เจอแล้ว พระเอกบอกว่าจะไปหาผู้หญิงเก่งๆในอาชีพอื่นมาช่วยรับมือครอบครัวผมก็ได้ นางเอกจึงจับประเด็นได้แล้วว่าพระเอกคงจะถูกผู้ใหญ่เร่งให้แต่งงานมาแน่ ถ้ายุติสัญญาตอนนี้เขาก็คงวุ่นวายเหมือนกัน เธอจึงสัญญาว่าถ้าได้ต่อสัญญาจะตั้งใจทำงานอย่างดี พระเอกประชดว่ารู้จักกันมา3 ปีแล้วเหมือนเพิ่งรู้จักตัวตนจริงๆของคุณวันนี้เองนางเอกรีบแถว่าก่อนหน้านั้นเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในการทำงาน นางเอกขอปรับแก้ไขสัญญาใหม่และต้องการหุ้นในบริษัทด้วย รายละเอียดต่างๆร่างไว้แล้วจะให้ผู้จัดการส่งให้เลขาเกาดูก็แล้วกัน พระเอกจึงได้ถามว่าอยากได้เงินหรอ ถ้าแค่เงินจริงๆก็จัดการง่ายอยู่แล้ว จากนั้นก็เอาสัญญาที่เปลี่ยนใหม่มาให้นางเอกดู ซึ่งลบจำนวนการออกเดทออกไปแล้ว และบอกว่าเราเป็นแค่แฟนปลอมๆกัน จึงได้ตัดเรื่องเสียเวลาพวกนี้ออกไป นางเอกก็พอใจกับสัญญาที่เปลี่ยนใหม่และหันไปกินอย่างอร่อยแทน จากนั้นก็ขอแลกวีแชทกับพระเอกเพื่อจะได้ติดต่อกันสะดวก พอพระเอก add ไปกลับขึ้นว่าดรซูจนเขาแปลกใจ นางเอกเลยรีบแก้ตัวว่าเป็นเพราะชอบประโยคหนึ่งที่ว่ากินแอปเปิลวันละลูก พระเอกตอบว่าห่างไกลหมอชั่วชีวิตนางเอกก็รีบทำเป็นป้อนแอปเปิลให้กับพระเอกเพื่อกลบเกลื่อน เมื่อเห็นว่ามีปาปารัสซี่แอบตามถ่ายรูปพระเอกจึงได้ชวนให้กลับบ้านกัน แต่ขณะที่ทั้งคู่นั่งรถออกมาแล้วปาปารัสซี่ก็ยังขับตามมาอีกนางเอกจึงได้บอกให้พระเอกจอดรถและเดินไปหารถของปาปารัสซี่คันนั้น พร้อมกับบอกพวกเขาว่าเดี๋ยวจะขับรถออกไปทางชายทุ่งไม่รู้ว่าพวกนายจะตามทันหรือเปล่า พวกนั้นก็แปลกใจมากที่นางเอกเดินมาบอกอะไรแบบนี้ หลังจากนั้นนางเอกก็ไปขอพระเอกขับรถเอง พระเอกถามว่าขับเป็นด้วยเหรอ เพราะในข้อมูลเขียนว่าเธอขับรถไม่เป็น นางเอกแถไปว่านั่นมันเป็น character เท่านั้น และวางใจให้เธอขับเถอะ พระเอกบ่นว่าผู้ชายแมนๆอย่างผมจะไม่ยอมให้คุณมาปกป้อง เธอบอกให้เขาเลิกคิดไร้สาระได้แล้วแล้วกุญแจไปขับเอง หลังจากนั้นนางเอกก็ขับซิ่งและขับอย่างคล่องแคล่วจนพวกปาปารัสซี่ตามไม่ทัน เมื่อสลัดพวกนั้นได้แล้วก็จอดรถให้พระเอกขับต่อ พระเอกลงจากรถก็ถึงกับอ้วกแตกและบอกว่าสิ่งที่เกลียดที่สุดคือเรื่องไม่คาดฝัน นางเอกไม่ฟังที่เขาบ่นและชวนเขามาดูวิวสวยๆซะงั้น เมื่อเห็นดาวตกนางเอกกลับเรียกว่าอุกกาบาตจนพระเอกแปลกใจเพราะคนส่วนใหญ่ก็เรียกดาวตก เธอบอกว่าชอบมันไม่ได้เพราะมันขอพรได้ แต่เป็นเพราะถ้าอุกกาบาตตกสู่พื้นโลกมันจะนำการเปลี่ยนแปลงที่ไม่รู้จักมาสู่โลก และถามเขาว่ารู้จักโมดาไว้ไหม แล้วก็เผลอหลุดปากพูดเรื่องธรณีวิทยาไปอีกหลายอย่าง จนพระเอกแปลกใจว่าทำไมเธอรู้จักเรื่องพวกนี้ด้วย เมื่อรู้ตัวว่าหลุดพูดออกไปเยอะนายเอกจึงได้ถามว่าผู้จัดการเคยให้บทเกี่ยวกับธรณีวิทยามาอ่าน จากนั้นก็ชวนเขาดูดาวกันก่อนกลับ เขาแอบคิดในใจว่าเธอเริ่มคิดไม่ซื่อกับเขาแล้ว เมื่อเห็นเธอเริ่มหนาวเขาจะถอดเสื้อคลุมให้ แต่เธอดันวิ่งขึ้นรถไปซะก่อน เอาท่านประธานถอดเกอร์เลยนะเนี่ย หลังจากนั้นนางเอกพิมพ์ไปบอกผู้จัดการรอเพิ่มเงินเดือนได้เลย เมื่อจะลงจากรถนางเอกคลำหาค้อนและพบว่ามันหายไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าช็อกกว่านั้นก็คือพระเอกไม่ตอบตกลงต่อสัญญา พร้อมกับบอกว่าเราไม่ต้องมาร่วมมือกันต่อแล้ว นางเอกก็ยังของขึ้นเพราะคิดว่าจะคุยรู้เรื่องซะอีก พระเอกบอกว่าจะให้เลขาเขาติดต่อไปเรื่องยกเลิกสัญญา และเวลาที่เหลืออีก1 เดือน 3 วัน คงต้องขอความร่วมมือกันก่อน เพื่อจะได้จากกันด้วยดี เมื่อนางเอกกลับบ้านมาทีมผู้ช่วยก็มายินดีกันใหญ่คิดว่าต่อสัญญาสำเร็จแล้ว แต่นางเอกบอกว่าพระเอกปฏิเสธแล้ว ด้านน้องสาวถามพระเอกว่าทำไมต่อสัญญาไม่ได้ พระเอกอ้างว่านางเอกละเมิดสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาขอแต่งงานเองจนเกิดความวุ่นวายต่อเนื่อง อีกข้อคือการทำงานห้ามมีความรู้สึกใดๆมาปะปน ไม่งั้นจะกลายเป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ และไม่อยากทำงานกับผู้หญิงที่มาชอบพี่ แต่ก็เตือนว่า partner ดีๆของพี่กำลังจะหายไป แล้วจะหาคำอธิบายกับแม่ยังไง นางเอกยังคิดให้พระเอกต้องต่อสัญญาให้ได้และจะทำให้เขามาขอร้องเธอด้วยตัวเอง เพราะตั้งแต่เล็กจนโตเธอทำอะไรไม่เคยผิดพลาดมาก่อน ต่อมาในที่ประชุมพระเอกเสนอจะเปิดบริษัทลูกใหม่ที่นำแร่นิกเกิลมาใช้ทำแบตเตอรี่ เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ แต่อารองกลับไม่เห็นด้วย และแอบยุยงเหล่าคณะกรรมการหลายคนให้ไม่เห็นด้วยกับพระเอก อ้างว่ามันเสี่ยงเกินไป และจะทำให้สูญเสียธุรกิจเดิมไปได้ หลังเลิกประชุมแล้วพระเอกยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่ และคิดว่าในเมื่อบริษัทแม่ไม่ให้ทำงั้นจะไปลงทุนให้บริษัทใหม่มาทำแทน เลขาเขาเตือนว่าตอนนี้บอร์ดบริหารไม่ค่อยพอใจพระเอกเท่าไหร่เพราะทุกคนเกรงกลัวอารองกันหมด ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแน่ พระเอกจึงตั้งใจว่าจะใช้ผลลัพธ์พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง นางเอกนั่งดูรูปน้องสาวเลยคิดว่าจะให้เธอพักผ่อนอีกสักหน่อย เมื่อเธอดีขึ้นแล้วคงกลับมาเอง ผู้จัดการเอาประวัติของพระเอกและการทำงานความสนใจในด้านต่างๆมาให้กับนางเอก ตามที่เธอขอก่อนหน้านี้ และหลักๆที่พระเอกสนใจซูจินตั้งแต่แรกก็คือ อยากให้ตัวเองเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และแม่ของเขาก็บังคับให้เขาหาแฟนด้วย นางเอกจึงคิดได้ว่าสำหรับพระเอกแล้วต้องพูดกันด้วยข้อมูลถึงจะได้ผลที่สุด